สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เกิดวัน พุธกลางวันนะคะ เดือนมกราคมนี้คำแรกเลยที่อยากจะบอกคือสวัสดีปีใหม่ค่ะและคำถัดมาคือขอโทษนะคะที่ ทำคลิปให้ช้า มากๆเลยพอดีว่า ติดภารกิจบางอย่างในชีวิตเนาะก็ช่วงนี้แบบ ผิดแผนไปนิดนึงจากที่ตั้งใจจะทำคลิปให้ ก่อนปีใหม่เลยนะคะแล้วก็เลทมาจนตอนนี้คิดซะว่าเป็นการที่ ปล่อยช่วงเวลาให้ทุกคนได้เฉลิมฉลองแล้วก็ได้ตกตะกอน ในชีวิต นะคะแล้วก็ได้เปิดโอกาสให้ มองอนาคตแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนแบบ ตั้งความหวังนะคะวาดเป้าหมายมองเป้าหมายในปีใหม่ของ เพื่อนๆที่เกิดวันพุธกลางวันว่า อยากจะเจออะไรอยากจะเป็นยังไงในปีนี้นะคะ ยังไงก็ขอให้เจอเรื่องราวดีๆให้สุขสมหวัง ดังใจปรารถนานะคะ อ่ะก่อนอื่นเลยเรามาดูพลังงานรวมเลยนะคะ ในปีนี้นะคะดิฉันก็อัปเกรดพลังงานรวมให้โดยเปิดไพ่ให้2ใบนะคะ ใบแรกก็จะเป็นไพ่ชุดเดิมที่ใช้มาตลอดเป็น Secret of Light นะคะก็คือว่า พลังงานบอกว่า Let your light shine อันนี้เลยนะคะเขาอยากให้เพื่อนๆที่เกิดวัน พุธกลางวันเนี่ยได้มองเห็นคุณค่าตัวเองอย่างแท้จริงนะคะ หลายๆคนอาจจะไม่มั่นใจในตัวเองหรือ เจอเหตุการณ์เรื่องราวต่างๆที่ ทำลายความ รักที่มีต่อตัวเองความภูมิใจที่มีต่อตัวเองนะคะ ไพ่อยากจะบอกว่าในปีใหม่นี้เนี่ยขอให้คุณน่ะ ได้ปลดปล่อยตัวเองให้ฉายแสงให้โอกาสตัวเองได้เฉิดฉายเจิดจ้านะคะ ความดีงามของคุณคุณค่าของคุณน่ะมันมีอยู่ในตัวอยู่แล้ว อย่า เอา คำพูดของใครหรือว่าอย่าเอาการกระทำของใครคนอื่นที่ทำกับเรามาวัดหรือตัดสิน คุณค่าของตัวเองนะคะ ให้ มั่นใจแล้วก็รักตัวเองอย่างที่ตัวเองเป็นมองให้เห็นตัวตนที่แท้จริงของเราว่ามันงดงามและมีค่าขนาดไหนนะคะ อ่ะส่วนไพ่ใบถัดมานะคะ Losing Diamond เขาบอกว่าใครบางคน ตอนนี้ เขาได้เรียนรู้ละได้เข้าใจแจ่มแจ้งแล้วว่า คนคนนั้นน่ะ ที่เขาทำคุณหล่นหายไปจากชีวิตอ่ะ ตระหนักแล้วรู้ซึ้งแล้วว่า คุณคือเพชรค่ะคุณคือเพชรเม็ดงามที่เขาทำหล่นหายไปจากชีวิต นะคะ ดังนั้นพลังงานรวมจะมี สองอย่างเลยนะ แต่ ในการที่ คุณสูญเสียอะไรบางอย่างหรือใครบางคน ไปจากชีวิต อย่าทำให้คุณค่าของตัวเองลดลงอย่าบั่นทอนจิตใจและกำลังใจของตัวเองนะคะคุณค่าของคุณยังเป็นเช่นนั้น ใครที่มองไม่เห็นมันไม่ได้แปลว่าคุณไม่ได้เป็นคนมีคุณค่าค่ะใครไม่เห็นค่าก็ช่างตัวคุณก็คือตัวคุณนะคะเหมือน เงินแบงค์พันในกระเป๋าอะ คุณมีเงินแบงค์พันในกระเป๋า แล้วคุณทำหล่น เงินแบงค์พันที่หล่นไปมันก็คือแบงค์พันอยู่ดีไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนมันก็คือแบงค์พันนะคะ เปรียบเทียบตัวเองเหมือนแบงค์พันนะคะ มันไม่ได้แปลว่าคนอื่นทำหายแล้วกลายเป็นว่าคุณเหลือค่า50สตางค์หรือไม่มีค่าเลยแต่คนที่ทำหายต่างหากคือทำเงิน 1,000 หายไป แล้วเดี๋ยวเรามาต่อเรื่องการเงินการงานความรักนะคะ คนวันพุธกลางวันในเดือนมกราเป็นยังไงบ้าง เรื่องการเงินนะคะ The Hangman ค่ะ The Magician แล้วก็ The Empress ไพ่ดีๆทั้งนั้นเลยนะคะคนวันพุธกลางวัน มองว่าเรื่องการเงินของคุณน่ะ คุณ เป็นคนที่ มีทั้งความสามารถในการหาเงินนะคะในการทำเงิน ไม่ว่าคุณจะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองได้หมดนะ แล้ว การที่ เงินทองของคุณในเดือนมกราคมเนี่ยนอกจากคุณจะหาได้เก่ง หาเป็น เก็บออมอดออมได้เป็น ทำเงินให้งอกเงยได้เนี่ย นอกจากคุณจะสามารถดูแลจุนเจือ ตัวเองได้คุณยัง สามารถ ที่จะ มีเงินทอง ไปเอื้อเฟื้อคนรอบข้างอะค่ะหรือว่าเลี้ยงดูครอบครัวได้หรือว่ามองอีกแง่นึงก็คือเหมือนแบบ เหลือกินเหลือใช้อ่ะ แล้วจังหวะในเดือนมกราคมนี้นะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะรู้ว่าโอเคฉันว่าฉันทำได้ อาจจะเป็นช่องทางในการหาเงิน ช่องทางใหม่วิธีใหม่หรืออะไรก็ตามที่คุณมองเห็นน่ะ ถึงคุณรู้ว่า ฉันว่าฉันหาเงินได้ฉันว่าฉันลงทุนก็ดี มองเห็นทุกอย่างแต่ว่า คุณจะ ยังไม่พุ่งไปทำทันทีค่ะเหมือนแบบ ดูจังหวะเวลาก่อน นะคะ ดังนั้น คนที่ มีงานมีเงิน วิธีการหาเงินหรือว่าอะไรตามเดิมก็ตามอ่ะคุณก็จะแบบ ยังทำเงินได้อยู่เหมือนเดิม งอกเงยเหมือนเดิมแล้วก็จะมี อู้ฟู่เหลือเฟือเหลือใช้และ ในการที่คุณอยากจะลงทุนหรือว่าอยากจะทำอะไรเพิ่มนะคะ เป็นไปได้ว่าจะต้องรอจังหวะเวลาก่อนว่าคุณรอดู อะไรบางอย่างเพิ่มเติมก่อนที่จะพุ่งไปทำไปลงมือไป ลงทุนนะคะ มองว่าแบบ คนวันพุธกลางวันเนี่ยการเงิน ดีมากๆเลยแหละเนาะ ไม่มีอะไรที่จะต้อง ไปเสียเงินเสียทองหรือว่าใช้จ่าย เดี๋ยวมาดูเรื่องของการงานนะคะเรื่องงานเป็นยังไงบ้าง The Hierophant Ace of Swords นะคะ แล้วก็ Ten of Swords เรื่องงานนะคะอาจจะแบบว่ามีความ หนักอกหนักใจอยู่มีสิ่งที่เหน็ดเหนื่อยอยู่ นะ แต่ว่าที่จะเห็นชัดเจนนะคะความเหน็ดเหนื่อยหนักอกหนักใจเกิดจากอะไร เกิดจากการที่คุณน่ะจะต้องไปทำงานหรือว่ารับผิดชอบงานที่ไม่ใช่งานโดยตรงของคุณ อาจจะเป็นงานที่ เป็นงานโดยรวมอะ งานการกุศลหรือว่างานอาสาสมัคร แล้ว คุณจะเหน็ดเหนื่อยมากขึ้นเพิ่มขึ้นนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แย่นะมันเป็นงานที่แบบ มันก็ดีอ่ะ มันเป็นงานที่ดีมันทำให้เรา มีโอกาสได้ เข้าสู่สังคมนะคะได้เจออะไรใหม่ๆเพียงแค่ว่าจะเหนื่อยแค่นั้นแหละเนาะได้รับผิดชอบเพิ่มขึ้น นอกจากนั้นก็ไม่มีอะไรที่จะต้องน่าห่วงหรือน่ากังวลนะคะ ส่วนเรื่องของความรักคนวันพุธกลางวันเป็นยังไงบ้างมาดูกัน1ถ้วย อัศวินดาบแล้วก็7ถ้วย ในเดือนมกราคมนี้ มีโอกาสที่คุณจะได้พบได้เริ่มต้นความ สัมพันธ์หรือ มีความรู้สึกกับใครบางคนนะคะแล้วก็ เริ่มที่จะ มีความรู้สึกแหละนะเริ่มที่จะรักใครสักคน โดยที่คุณ อยาก จะพุ่งเข้าไป สานความสัมพันธ์เหมือนคุณแบบ พยายามคิดหาเหตุผลว่า มันดีใช่ไหมมันดีแน่ๆใช่ไหม จริงๆใจของคุณอะมันไปแล้วแหละแต่ว่า มันจะมี ห้วงหนึ่งที่คุณพยายามที่จะหาเหตุผลในการที่จะรักใครคนนั้นนะคะว่า จะเริ่มต้นดีไหมจะอะไรดีไหม นะคะแล้วก็มันมีเหตุผลแบบ เยอะแยะมากมายที่แบบมาทั้งคัดค้านคุณมาทั้งสนับสนุนคุณให้รักคนคนนั้นให้เริ่มต้นความสัมพันธ์นั้นแล้วมันทำให้คุณ ลังเลโลเลแล้วก็เลือกไม่ได้ว่าเอาไงดีว่ากับความสัมพันธ์นี้กู ก็ชอบเขานะแต่ว่ามันจะดีจริงหรอ ฉันจะพร้อมไหมนั่นนี่นู่นคือแบบความคิดเราอะ มันดึงให้การที่เราอยากจะ เริ่มต้นความสัมพันธ์มันช้าลงนะคะอันนี้จะเด่นมากสำหรับ คนโสดเนาะ ส่วนคนที่มีคู่นะคะมีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วเนี่ย ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะมี ทางเลือกตัวเลือกเข้ามา โผล่เข้ามาในชีวิตนะคะแล้วก็แบบ ทำให้คุณลังเลโลเลแต่ว่า อาจจะไขว้เขวนิดหน่อย แต่ในความคิดของคุณอ่ะ มันยังดึงคุณไว้อยู่ว่า มันไม่ควรจะทำแบบนั้นนะคะ ดิฉันบอกได้เลยว่า ในทางเลือกตัวเลือกที่โผล่เข้ามา มันมีทั้งตัวเลือกตัวหลอกแล้วก็ตัวจริงอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูเลย ตัวเลือกเห็นไหมคะว่ามีทั้งแบบ กะโหลกมีทั้งพระอาทิตย์มีทั้งงูพิษมีทั้งปราสาทมีทั้ง เนี่ยเดวิลคือ มันอาจจะดู สวยงามหรือว่าแปลกใหม่ค่ะแต่ว่า มันไม่ได้ดีหรอก มันแค่ตื่นตาตื่นใจนะคะสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วดังนั้นขอเตือนไว้เลยว่า ไอ้ความรู้สึกที่มันผุดขึ้นมา มันไม่ใช่หรอกนะคะมันแค่เป็นตัวหลอกเข้ามาทำให้คุณอะ ไขว้เขวกับความสัมพันธ์ที่คุณมีอยู่ เพียงแต่ว่าไอ้ความรู้สึกไขว้เขว บางอย่างมันอาจจะฉุกให้คุณต้องมาคิดแล้วว่า สิ่งที่ทำให้คุณไขว้เขว ทำไมคุณถึงรู้สึกแบบนั้นแล้วคุณ มองเห็นคุณค่าของ คู่ของคุณยังไงนะคะ แล้วเกิดอะไรขึ้นกับความสัมพันธ์ทำให้คุณ ไขว้เขวไปแบบนั้นนะ ถ้าคุณรู้คุณค่าของคนที่คุณอยู่กับคุณแล้วคุณควรจะ ทำอะไรให้มันชัดเจนหรือว่าทำอะไรให้ ดีเป็นการตอบแทนคู่ของคุณนะคะ ส่วนคนโสดก็คืออย่างที่บอกว่า เหตุผลต่างๆมากมาย ลองคิดพิจารณาให้ดี ถ้าคนคนนั้นใช่ คนคนนั้น มันใช่เลยแหละ ก็ ลอง เริ่มต้นความสัมพันธ์ดูนะคะ เหตุและผลต่างๆก็ ทดไว้ในใจแล้วก็ลองค้นหามันด้วยการ เข้าไปทำความรู้จักแล้วก็ เริ่มต้นความสัมพันธ์กับคนคนนั้นซะ คนโสดกับคนมีคู่จะต่างกันนิดหน่อยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคนที่ มีคำถามมีปัญหามีเรื่องราวค้างคาใจมีแบบ อยากได้คำตอบนะคะไพ่จะแนะนำยังไงบ้างในเดือนมกรา Nothing wrong with you เหมือนเขาตอบพลังงานโดยรวม เห็นไหมพลังงานโดยรวมเขาบอกว่า คุณมีแสงสว่างของคุณอยู่แล้วอะ อย่าทำให้มัน มืดมิดลงนะคะ แล้วก็ให้โอกาสตัวเองฉายแสง แล้วคนที่เขา ทำคุณหล่นหายไปจากชีวิตอะเขาตระหนักเรียนรู้แล้วว่า คุณมีค่าแค่ไหน คุณคือเพชรแท้นะคะ ดังนั้นเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเรื่องราวอะไรก็ตาม อาจจะเป็นเพื่อนฝูง หรือว่าคนรักหรือว่าญาติพี่น้องอะไรก็ตามนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นทุกอย่างมันไม่ใช่ความผิด ของคุณ ไม่ใช่ความผิดปกติใดๆที่คุณก่อ แล้วก็คุณ ไม่ได้ผิดอ่ะ บางคนอาจจะเจอเหตุการณ์ที่ผ่านมาที่บอกว่าการที่ทำใครสักคนหล่นหาย หรือว่าจบความสัมพันธ์บางอย่างกับคนรอบข้างอะค่ะ ไม่ว่าสถานะใดก็ตามเขาอาจจะ ทิ้งคำพูดบางอย่างทำให้คุณไม่มั่นใจในตัวเอง แล้วก็รู้สึกแย่กับตัวเองอะค่ะ คำพูดเหล่านั้นเขาอาจจะพูดแค่เพื่อให้เอาชนะคุณหรือว่าพูดให้คุณเจ็บปวดหรือแค่แบบอารมณ์ตอนนั้น อย่า ไปคิดว่าตัวคุณผิด แบบนั้นนะคะ สิ่งที่เขาพูดมันไม่ได้วัดคุณค่าของคุณนะ ปล่อยวางซะกับคำพูดของใครบางคนที่ทำลายคุณค่าของคุณนะ แล้วมาดูกันว่า คำแนะนำโดยรวมของคนวันพุธกลางวัน ในเดือนนี้เนี่ย จักรวาลบอกว่ายังไง Seek more option นะคะ แล้วก็ นางฟ้าประจำตัวของคุณนางฟ้าแอสตาราบอกว่า you deserve the best reach for the star with your dream and desires And don't compromise คือ อยากให้คุณมองหา ความเป็นไปได้ต่างๆ มองหา option หรือทางเลือกต่างๆที่ มีในชีวิต และเป็นไปได้ในชีวิตค่ะ บางอย่างเราอาจจะมองไม่เห็นทางนะคะ แต่ว่าให้เราลองคิดพิจารณาจากการที่เราไม่ลด คุณค่าของตัวเอง ไม่ได้ไปมองเราด้อยค่าเหมือนอย่างที่คนอื่นพูด เรา ก็จะเห็นว่ามันมีอะไรที่ เป็นไปได้ เกิดขึ้นได้กับชีวิตเราอะไรที่คู่ควรกับเรา นะคะ แล้ว มันจะมีทางเลือกหรือว่าทางออกหรือว่า มองเห็นกำลังใจต่างๆที่เราคู่ควรอ่ะมันมีสิ่งต่างๆที่ชีวิตเราคู่ควรอีก มากมายเลยแหละ เยอะแยะเลยแหละ นะ โดยที่นางฟ้าประจำตัวคุณนะเขาบอกว่า คุณคู่ควรสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ เห็นไหม เขามาย้ำเรา ทุกๆอย่างเลย เหมือนนางฟ้าเขาพยายามจะบอกว่า ไอ้ คนที่หล่นหายไปจากชีวิต ไม่ว่าอะไรก็ตามที่แบบ ไม่ว่าสถานะไหนก็ตามเพื่อนฝูงญาติมิตร หรือว่า คนรักก็ตามนะคะ เพราะคุณคู่ควรอะไรที่ดีกว่านั้น คุณอาจจะไม่เห็นคุณค่าตัวเอง คุณอาจจะไม่รู้ตัวว่าคุณน่ะมีคุณค่าแค่ไหน คุณเลยไม่รู้ว่าคุณน่ะ คู่ควรกับอะไรที่มันดีกว่าและดีที่สุดนะ ดังนั้นกล้าที่จะ เอื้อมมือออกไปนะคะ เขาเปรียบเทียบให้เราอ่ะกล้าที่จะคว้าดาว กล้าที่จะทำตามความฝันของเรา แล้วก็ตามความปรารถนาของเรานะคะ อย่าไปแบบ เหมือน ลดทอนคุณค่าตัวเองแล้วคิดว่าอะไรก็ได้อ่ะ ไม่ใช่ว่า โอ๊ยไม่มีใครรักฉันหรอก บางคนจะมองอย่างเงี้ย โอเค มีคนเข้ามาก็บุญแค่ไหนละ อะไรก็เอา อะไรแบบเนี้ย ถ้าสมมุติเป็นความรักเนาะ คือ อย่าไป compromise อย่างที่เขาบอกไม่ใช่ว่าอะไรก็ ไว้ก่อนอห่อหมกไว้ก่อน เอาไว้ก่อน คุณคู่ควรมากกว่านั้น อย่ามองตัวเองด้อยค่าคุณคือเพชรแท้ จำไว้แค่นี้เลยนะคะ เพื่อนๆวันพุธกลางวัน ยังไงดิฉันก็ขอเป็นกำลังใจให้ แล้วก็มีอะไรยังไงอัปเดตด้วยนะคะ ดิฉันอยากจะรู้เรื่องราวของ เพื่อนๆวันพุธกลางวันมากเลยของเดือนมกราเนี่ย <laughs> รู้สึกว่า ดิฉันเป็นคุณป้าข้างบ้านแล้วกันนะคะ ยังไงก็คอมเมนต์มาบอกหน่อย แล้วก็ กด ติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์นะคะ เพื่อที่จะแบบว่า คลิปในเดือนหน้าออกมาเราจะได้อัปเดตกันทันทีเนาะ ฝากติดตามกันเป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็แม่หมอเองก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่ เกิดวันพุธกลางวันนะคะ ดูแล้วคุณ คุณไม่ได้มีปัญหาใดๆ เพียงแค่ว่า ขอให้รู้คุณค่าของตัวเองเรื่องการเงินการงานคุณ ทำได้ทั้งนั้นแหละ คุณมีดี ในทุกๆด้านนะ อย่า มองตัวเองด้อยค่า อย่าลดทอนตัวเอง อย่าหลงกลไปกับตัวเลือกที่เข้ามาแล้วคุณมองว่ามันดีแล้วแหละ มันดีแค่ไหนแล้วที่ได้เท่านี้ ขอให้คุณรู้ว่าคุณคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุด นะคะ สวัสดีค่ะ